โอเคเลยอ่ะย่าครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยวันนี้มาเป็นนางของการ
ค่ะก็แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตของย่าที่ได้นั่งขบวนแบบแห่ก็ขอบคุณ
พูดแห่
King Power ค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ ก็วันนี้อภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะคะม่วนหนุกสุขคักเป็นแบบว่าธีมที่ดีมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าสงกรานต์เป็นช่วงของปีที่ทุกคนแบบ energy ดีทุกคนมีความสุขสมกับเป็นปีใหม่ไทย
สนุกจนแอบเห็นเต้นด้วยบนเวทีบนรถแห่
ตอนแรกอ่ะไม่กล้าเต้นไม่ไม่ว่าเราต้องแบบเออ
เออ
เฉยๆแต่ว่าช่วยแบบทุกคนข้างล่างบิวดีมากเลยค่ะ
ด้วยเพลงด้วยอะไรด้วยเนาะเออ
ใช่ค่ะ สนุกสนุกมากอยากลงไปเล่นเลย
อ่าแล้วเป็นไงกับชุดมากเพราะว่าเป็นนางสงกรานต์มิติใหม่กับชุดปกติต้องมีสบายเฉียงแต่นี่คือแบบว่า
ค่ะ ในในครั้งนี้เรามาแบบแบบในในธีมของ King Power ปีนี้ค่ะเขามีทุกภาคของเมืองไทยมารวมกันหมดเลย ก็จะมีแบบลายสีสันบนตัวค่ะ ก็ย่าเป็นขบวนนกยูงก็จะมีแบบสีสันเยอะๆหน่อยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบนางสงกรานต์ยุคใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอยู่นิ่งๆคือเต้นได้
ใช่ค่ะก็แบบในปีนี้เราแบบ embrace ความสนุกสุดๆไปเลยม่วนสุดๆไปเลย
ให้ญาญ่าฝากยังเหลืออีกสามสี่สามวัน
ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบหก อย่าลืมแวะมาที่ King Power นะคะนะอย่าลืมแวะมาที่ King Power กันนะคะอภิมหาสงกรานต์รางน้ำค่ะเขามีอาหารให้ทานเยอะมากๆ อร่อยมากๆ แล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงอีกหลายท่านเลยค่ะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
อย่างสงกรานต์ปีนี้ก็คือทำงานเหรอย่าไม่ได้พักเนาะ
ได้พักสองวันค่ะ
ได้พักสองวัน จะจะได้ไปเล่นน้ำไหมหรือว่าจะพักผ่อนเฉย
อืมจะไปจะไปเล่นกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าไม่ได้เล่นสงกรานต์เนาะแบบแบบแค่ไปไป hang out กับเพื่อนค่ะแล้วอีกวันกลับมาจะนอนทั้งวัน
จริงๆเราเคยเล่นสงกรานต์แบบสาดน้ำกันอย่างนี้แบบ
เคยจริงๆย่าเป็นเด็กพัทยาค่ะ
เออ
ๆกระบะก็เคย
ขึ้นกระบะขึ้นกระบะใช่
จริงเหรอวันไหลวันไหลเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ตอนขึ้นกระบะเรานึกภาพญาญ่าไม่ออก
ก็จริง ๆ เด็กเด็กมากๆค่ะ เด็กพอสมควรค่ะ
เออ
ก็จะแบบก็ก็มันสาดแบบไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าคนมันเยอะค่ะ แต่ว่าย่าจะแบบมีหน้าที่แบบไม่ให้คนอื่นขึ้นรถรถกระบะเรา
เอากันคน
กันคนใครจะแบบปีนอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ
ห่วงนะครับเหรอ
เอาอะไรเอาขันตีหรือปืนตี
ใช่เอาเอากันเอาขันค่ะ
เคยสาดน้ำเย็นไหมคะ
ค่ะ
เคยสาดน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นใส่น้ำแข็งในถังด้วย
เออ
อะไรนี้ไม่ได้เล่นนานอย่างยาก feel เนี้ย
โอ้เป็นสิบปีค่ะสิบกว่าปี
เออ
ดีแล้ว
ใช่
ก็คือแสดงว่าตั้งแต่มาเป็นนางแบบมาเป็น
ตั้งใช่ค่ะตั้งแต่แบบแบบสิบสามสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆมันมี feel มันมี
แบบปีนี้
feel อยากเล่นบ้างไหม
อยากสิอยากเล่น
ปีนี้สักหน่อยไหม
ไปไหนดีคะ
เออ
ย่าถามถึงละครหน่อยกระแสเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับละครจนกว่าจะได้รักกันญาติแบบคิดว่าใครที่แบบอยากดูต้องปล่อยจอยค่ะ เป็นแบบ comedy สุดๆๆๆไปเลย ก็ใครที่อยากจะดูอะไรที่แบบผ่อนคลายแบบมอบรอยยิ้มให้กับตัวเองก็แวะมาที่ช่องสามกันได้ค่ะ
เรียกว่าสับขาหลอกเหมือนกันเนาะเพราะว่า จากชื่ออะจนกว่าจะได้รักกันแล้วแบบที่โปรโมทมาหลายๆคนคิดว่าเป็นดราม่าใช่ไหม
ก็ทุกคนก็ถามว่าอ้าวนึกว่าเป็นดราม่าแต่ย่าแบบย้ำแล้วย้ำอีกว่าเป็น
เออ
comedy ค่ะทุกคน like comedy แบบแบบป้องป้องชึงเลยแบบแบบแบบจังหวะจะเป็นอารมณ์ comedy ไปเลยใช่ค่ะ
จริงๆยากมันยากไหมกับการเล่นอย่างเงี้ยมันแบบ
จริงๆในละครเรื่องเนี้ยย่าไม่ได้ comedy อยู่คนเดียว แบบทุกคนแบบพี่วิลลี่พี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ comedy ล้วนแต่ตัวละครของย่าจะเหมือนแบบคนที่เหยียบออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยคนที่นี่เขาเป็นอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ายากที่ตรงแบบกั้นขำมากกว่า
ใช่ค่ะส่วนมากย่าจะต้องแบบย่าต้องหน้านิ่งแล้วก็แบบฮะฮะแต่ว่าก็สนุกดีนะเรียนเรียนรู้อะไรได้เยอะมากแบบพี่วิลลี่สอนเยอะมากๆมากๆเลย
อยากได้เช็ค feedback จากคนรอบข้างไหมคะ
บ้างค่ะบ้างค่ะ ก็คุณยายดูแล้วก็ชอบคุณยายหัวเราะ
แฟนๆว่าไงบ้างเท่าที่เราแบบได้ยินมา
ก็เขาบอกว่าไม่คิดว่าย่าจะทำอะไรแบบนี้แบบแบบ มันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ค่ะแบบที่ไม่เคยเห็นทำมาก่อน อะไรที่หลุดหลุดแบบไม่ห่วงสวยอีกต่อไปสวย ไม่ห่วงสวยอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเลือกได้เรื่องเรื่องต่อต่อไปจะแบบ comedy อย่างนี้ไหมหรือว่าไปได้กว่านี้อีก
ได้หมดอ่ะ
ได้หมด
<laughs> ได้หมดอยากลองทุกอย่างเลยค่ะ
ยากแต่มันก็มีกระแสบางบางกระแสว่าแบบเออเราเราประกบคู่กับพี่หมากแล้วแบบหลายๆคนเขาไม่อินแล้วอะไรอย่างเงี้ยย่ารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็ แล้วแต่คนจะดูค่ะย่าเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่อง มันจะถูกใจบางคนค่ะ อย่างที่บอกค่ะแบบ comedy มากๆ ใครที่ไม่ชินกับการดู comedy ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าเรื่องมันไปถึงไหนใช่ใช่
อย่างบางคนเขามองเห็นแบบเป็นแบบย่ากับหมากเป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะเออ
อ๋อ แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยเราก็เราก็ <laughs> มันอย่างที่บอกค่ะแบบมัน comedy มากๆมันไม่เนื้อเรื่องถึงแม้ว่ามันจะแตะเรื่องความรัก แต่ละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แสดง ถึงขนาดแบบแบบอุ้ยรักกันรักกันแท้หัวใจจะสลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ joy ๆหน่อย
จริงๆญาติคิดว่ามันมีส่วนมันมีเหตุผลไหมกับการที่บอกว่าพอเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆพอมาเล่นแล้วคนไม่เชื่อเพราะต่างคนก็ต่าง
อ๋อ
in love
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เขายังไม่รักกันค่ะเดี๋ยวเขาจะมารักกันแบบแบบกลางๆเรื่อง
เรียกว่าสมกับชื่อเรื่องจนกว่าจะได้รักกัน
ใช่ค่ะเขายังเขายังเขาจะไม่ได้รักกันง่ายๆ ตอนนี้เขาเขาแข่งกันอยู่เขาไม่ได้รักกันขนาดนั้น
หรือเพราะหลายคนคาดหวังว่าอยากให้เราดูคู่ชีวิต แต่แบบดราม่ากันปุ๊บว่าเออ
อ๋อดราม่า ก็ก็คนอาจจะติดภาพค่ะ แต่ว่า ไอ้ย่าพูดแล้วพูดพูด กับทุกคนว่าจริงๆสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อน เพราะว่าเราไว้วางใจกันมากๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
แต่ไม่น้อยไม่อะไรเนาะย่า
ไม่น้อยหรอกเพราะย่าดูเองอาจจะเป็นคนที่เส้นตื้นมั้งก็เลยรู้สึกว่ามันตลก
เออเพราะหลายคนมองว่าไม่น่าเชื่อว่าญาญ่าจะทำได้ขนาดนี้
ใช่หนูใส่ไข่เข้าไปในปากได้ตั้ง ห้าฟองนะ
เออไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าเป็นฉากโรแมนติกกับกับหมากต้องเล่นด้วยการมองตากันมันเขินกันไหมหรือว่ามีขำ
ก็ ช่วงแรกๆค่ะ ก็จะแบบ อืมเหมือนกับเขาต้อง คัทเยอะมากคนที่ตัดต่อเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเราขำกันเยอะ แต่ว่าไปไปมาๆมันก็มันก็ต้องทำงานให้ได้ค่ะ
แสดงว่าระหว่างดราม่ากับ comedy คิดว่าไหนมันทางเรามากกว่ากัน
อุ้ยไม่เอาสิต้องบอกว่าทุกทางไม่งั้นคนจะไม่กล้าดู
รับทุกงานรับทุกงาน
เออ ได้ได้ทุกทาง
ได้ทุกทางค่ะ
ให้ฝากถึงคนที่รู้สึกว่าเขาปิดใจไปแต่ตอนแรกอะ อี พี แรกอยากให้ชวนมาดูเพราะว่ามันจะเริ่มรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะจนกว่าจะได้รักกันนะคะอืมกำลังจะเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแบบเส้นเส้นทางของความรักของเผือกและมาโกเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่าพี่ยา
ยาก
แต่ทำงานปีนี้แยกกันแยกกันทำงานกับพี่แบร์ แยกกันเป็นยังไงบ้างกับพี่แบร์ครับ
อ๋อ ณเดชน์ เพิ่งกลับมาจากขอนแก่น แล้วเขาเหมือนจะทำงานในระดับหนึ่ง <laughs> ค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนเขาโพแม่โพใช่ไหมว่าแบบมีไปรดน้ำดำหัวกัน
ค่ะใช่ค่ะก็เมื่อวานพี่แม่ไปทำงานที่ขอนแก่น
ออกก็คือไปรดน้ำที่ขอนแก่น
ที่ที่นู่นใช่ใช่ เหมือนจะกลับมาแล้ววันนี้
จะได้เจอกันไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวต้องต้องรอดูก่อนค่ะ
เออ
แต่เห็นคนก็แชร์คลิปทำไมพี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียวอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียว
ไปคนเดียว
ไม่มีใครลากกระเป๋าอยู่คนเดียว
ไปไหนอ่ะ
อันนี้ถามเราหรือเปล่า ก็แสดงว่าเดี๋ยวต้องมานัดรถน้ำหัวแม่แก้วอีก
ใช่ค่ะ เขาไปทำงานอ่ะ
ก็มีแผนได้เจอกันอยู่เนาะย่า
ต้องรอต้องรอดูค่ะ ยังไม่แน่ใจ
ใกล้ยังหมายถึงว่าทั้ง
ถึงงานแต่งเหรอ
ทั้งหนังของพี่แบร์ทั้งละครเนี่ยใกล้ถ่ายเสร็จยัง
อืม ละครใกล้แล้ว หนังเหลืออีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนที่เขาทุ่มเทสุดๆก็ที่ละครเวทีค่ะ
แต่หนังของญาญ่าสิ้นเดือนนี้
อะไรนะคะ
แต่หนังของย่าคือสิ้นเดือนนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใกล้แล้วเป็นไงบ้าง
ฝากด้วยมากๆค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้
ทำไมทำไมเราดูลุ้น
ก็เป็นเป็นอีกหนังอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อ ยากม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 ากสำหรับย่าค่ะ
รู้สึกไงว่าในสุดได้พูดสักทีเพราะว่าก่อนหน้านี้แทบจะไม่ได้พูดเลย
ค่ะ ก็จริงๆ คนที่เคยติดตามหนังเรื่องนี้มันเคยทำมาแล้วหลายรอบค่ะ ก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแบบแบบ heavy นิดนึงค่ะ ก็ก็สำหรับย่าเป็น experience ที่ เอ่อยากสุดในฐานะนักแสดงค่ะ ก็ ฝากด้วยค่ะ
แต่หลายคนค่อนข้างว้าวแบบที่แบบเห็นญาญ่าพูดคำหยาบเนี่ย
อ๋ออุ๊ยสะใจมากเลย
คำไหนเหรอ
ฮะ
ออกอากาศไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้เยอะมากเยอะมาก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 ก็ด้วยด้วยเนื้อเรื่องอะค่ะแล้วด้วย
เออ
character ด้วยสถานการณ์ด้วย setting ทั้งหมด มันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัส
เออพี่ถามการพูดคำหยาบของญาญ่ามันต้องใช้เสียงเสียงไหน มันต้องให้รู้สึกแบบว่ามันหยาบจริงอ่ะ
ออกมาจาก inner ไหมคะ
ออกมาจาก inner
เออ
ด่าแบบ
มันเป็นคำที่มันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของย่าอยู่แล้ว
ไม่ค่อยค่ะ
เออ
ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยใช้ เพราะว่าถ้าด่าด่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วพอด่าเป็นภาษาไทยมันคุ้นปากมันหรือว่ามันรู้สึกว่า
มันไม่คล่องเนาะ
มันต้องได้อีก
รู้สึกว่าแบบแบบมันไม่ถึงอะไม่มันไม่ถึงใจเราอะ
เออมันไม่สุดมันไม่สุด
มันไม่สุดใช่ค่ะ
แต่คำที่เราด่าไปเราเข้าใจความหมายมันใช่ไหมว่า
เข้าใจ เข้าใจก็ตอนแรกพุ่มแบบกังวลมากๆว่าจะทำได้ไหม แต่ตอนที่ย่าเล่นไปปุ๊บเขาบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะไม่ทำให้ย่าโกรธนะพี่กลัว
แล้วไปก็ตกใจไหมเวลาเราด่าไปอย่างเงี้ย มึงเอาเงินกูไป
อ่า ไม่ตกใจหรอก แต่ว่าเขาโอ๊ยเราไม่ได้
เดี๋ยว spoil เหรอ
อะ เดี๋ยว spoil ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้เต็มใจเต็มดูแล้วคนไปดูก็จะเห็นญาญ่าในมุมใหม่เลย
ใช่ค่ะเป็นอีกอีกมุมหนึ่งมากๆมากๆมากๆอยากอยากฝากไว้มากๆเลยค่ะแบบ กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนหนังเรื่องนี้ค่ะ มันยาก
โอเค
ขอบคุณค่ะ